ที่นี่นะฮะโกดัง Update Station ราคาเปิดกระสอบเริ่มต้นนะทุกคน 999 บาท ถูกเวอร์ 1 กระสอบมี 250 ตัวเมื่อตกตัวหนึ่งประมาณละต้นทุน 4 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปที่โกดัง Update Station กันเลยตามมา
Action!
สวัสดีทุกคน Everything by New ถ้าใครเพิ่งเข้ามาในช่องของนิวนะฮะ ช่องของนิวเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องไอเดีย แรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ไลฟ์สไตล์และสาระความรู้ต่างๆรู้คุณจะได้ดูในช่องของ Everything by New แน่นอน ด้านหลังของนิวนะฮะ เป็นอีกหนึ่งโกดังนะฮะ ในโซนร่มเกล้าซอย 23 เดี๋ยวนิวจะพาทุกคนไปส่องดูขุมทรัพย์นะฮะ อีกหนึ่งโกดังดูซิว่าที่โกดัง Update Station เนี่ยมีความแตกต่างยังไงนะฮะ กับที่นิวเคยพาไปไม่ว่าจะเป็นบางใหญ่พระราม 2 และบางแวก PK Shop ยังไงบ้าง เดี๋ยวตามนิวเข้าไปข้างในกันเลย
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet.
นุ่นนะคะโกดัง Update Station ค่ะ
วันนี้อยากจะมาขอความรู้หน่อย
ได้เลยค่ะ
นะฮะแล้วก็อยากจะให้กับเพื่อนๆนะฮะที่เป็นมือใหม่ อยากจะลงทุน
ได้เลยค่ะ
หรืออยากจะหาอาชีพเสริมรายได้เสริมอ่ะคำถามเดิมๆที่ต้องถามนะว่า
ค่ะ
การเป็นมือใหม่ จะต้องทำยังไงบ้าง
เป็นมือใหม่อย่างแรกเลยค่ะพี่ต้องคือเตรียมใจมาก่อน ทุกกระสอบมีความเสี่ยงค่ะพี่ <laughs> ผ้ามือสองทุกกระสอบทำกำไรให้คุณได้ค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับที่สถานที่ที่เราไปขาย ถ้าเราขายตรงนี้อะไรควรจะขาย ตรงนี้อะไรควรจะขาย ลูกค้าสามารถปรึกษาได้ หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลตรงไหนก็ถามได้ค่ะ
การมาเปิดกระสอบนี่คือทุกอย่าง มันรุ้น
ลุ้นค่ะ แต่ว่าเราเริ่มเสี่ยงจากของที่มันลงทุนน้อย เวลาเราลงทุนน้อยแล้วทุนเราคืนไวกำลังใจมันมาค่ะ แล้วเราค่อยๆขยับทีละก้าว
ที่โกดัง Update Station น่ะเป็นสินค้าประเภทไหนงบลงทุนเริ่มเท่าไหร่
สินค้าของที่ร้านเรานะคะ มีจำหน่ายทุกอย่างเลยค่ะ พี่คิดอะไรออกที่อัปเดตมีหมด แต่เริ่มต้นของเราอยู่ที่ 999 บาทค่ะ ไม่ได้ถูกคัดผ้ามานะคะ ขายยกกระสอบเลย
ยกกระสอบ
เป็นกระสอบตัดด้วยมือคุณเอง ในนั้นจะมีสินค้าอยู่ประมาณ 250ถึง280 ตัว เฉลี่ยต่อตัวตกประมาณ 4 บาท สมมุติเราขายตัวละ100เราขาย 9 ตัว 10 ตัว เราคืนทุน ถ้าเราขาย 50 เราขาย 20 ตัว ในนั้นมีผ้าประมาณ 250 ตัว โอ้โหกำไร
กำไรเลยอ่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้นุ่นช่วยพาทัวร์หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ตรงกองพวกเนี้ย คืออะไรคะ
พวกนี้คือตัวอย่างผ้าค่ะพี่ลูกค้าที่มาที่ร้านเราเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณได้เห็นของจริง
อ่าฮะ อืม
ก่อนที่คุณจะซื้อถ้านุ่นบอกว่าเฮ้ยรายการนี้มันสวยมากเลยนะพี่แต่พี่ไม่เห็นของพี่เห็นแค่กระสอบที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมพี่จะไม่กล้าซื้อ
อืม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 
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่มาที่ Update Station พี่จะเห็นของจริงทุกรายการค่ะ
แล้วโดยปกติสินค้าที่นี่อะไรขึ้นชื่อสุดที่
ก
The Station
็ โดยปกติเราขายทุกรายการเลยค่ะพี่ความหลากหลายของที่อัปเดตก็คือจุดแตกต่างสำหรับคนมาที่นี่ก็คือคุณต้องการอะไรเรามีหมด ค่ะขอให้แค่คุณบอกความต้องการที่คุณต้องการจ้ะแต่เป็นประเภทเสื้อผ้านะคะ
อือฮึ ครับ
เรามีจำหน่ายทุกชนิดเลยสินค้าบูติกทุกประเภทเรามีหมดตั้งแต่ไซส์ธรรมดาไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่เปิดออกมานี่โอ้โหพี่ว้าวกำไรเละค่ะ
แต่ว่าสินค้าที่เป็นจุดไฮไลท์ก็คือน่าจะเป็นเสื้อบูติก
ใช่ค่ะพวกเสื้อผ้าแฟชั่นขายง่ายที่สุดค่ะพี่
ไหนคะอยู่ไหนคะไหนไหนไหนโชว์ตัวอย่างสิ
เสื้อผ้าแฟชั่น ถังด้านหน้าตรงนั้นก็ได้ค่ะขอโทษนะคะ
จ้าไหนจ้าไหนไหนโชว์สิโชว์
อย่างตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าฝ้าย
อุ๊ย แต่ว่าอันนี้เป็นบูติกที่ราคาสูงเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นเสื้อผ้าฝ้ายค่ะพี่เนี่ย
อ่าฮะอันนี้คือกระสอบหนึ่งคือ
ประมาณ300ตัวค่ะ 250 ถึง300ตัวเฉลี่ยต่อตัวก็คือตกประมาณ15
300 ตัว
บาท
อันนี้คือกระสอบ4,500
ใช่ค่ะตัวเนี้ยเป็นตัวขายดีของร้านเราเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้
ไหนเอานะ
คือมันเป็นคือผ้ามือสองอะค่ะเขาจะแยกตามประเภทเนื้อผ้าเป็นหลัก
ครับครับครับ
ตัวนี้จะเป็นเนื้องานผ้าคอตตอนค่ะพี่ราคาก็จะเลยสูงแต่ถ้าลูกค้าบางท่านชอบถูกกว่านี้ก็มีเดี๋ยวเราพาไปดูกันอย่างเช่นคอตตอนตัวนี้นะคะเมื่อกี้เราดูที่
อ่าฮะฮะไหน
4,500 เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันถูกลงไปอยู่ที่
อ่าฮะฮะ
2,900 บาทค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
2,900
2,900 ก็จะเป็นตัวผ้าคอตตอนเหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แตกต่างกันยังไงตัวนั้นคือเกรด A ค่ะแต่ตัวนี้คือรวมเกรด
หรอรวมเกรด
รวมเกรดไม่ได้แปลว่าเป็นเกรด B นะคะพี่แต่เป็นรวมเกรดก็คือมีทุกอย่างรวมๆกันทุกเกรดอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
เพราะว่าบางโรงงานเขาทำมาเป็นเกรด A อย่างเดียวกับบางโรงงานเขาไม่ได้ทำเป็นเกรด
ครับครับ
A คือทำรวมเกรดมาเลยผ้าฝ้ายต้องรีดถึงจะสวยค่ะแต่ว่าขายแล้วทำกำไรอย่างที่นุ่นบอกทุกกระสอบ
ก่อนจะไปตัดกระสอบอยากจะให้นุ่นช่วยพาทัวร์อีกรอบหนึ่งนะว่าแต่ละกระสอบแต่ละ
ได้เลยค่ะ
ป้าย
มีอะไรบ้าง
มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
ได้เลย
นุ่นขา ป้าย Diamond คืออะไร
ป้ายไดมอนด์คือชื่อโรงงานค่ะพี่เปรียบเสมือนยี่ห้อรถยนต์
อ่าฮะ
ป้ายแต่ละอย่างก็คือยี่ห้อ ยี่ห้อกระสอบแต่ละอย่างค่ะอย่างตัวเนี้ยก็จะเขียนว่า Asian Wear ก็คือผ้าแนวเอเชียค่ะพี่เป็นเหมือนชุดอินเดียผ้าสาลี อย่างนี้ก็เป็นเสื้อยีนค่ะอย่างเงี้ยราคาถูกมากบรรจุ80ตัว
ราคาเท่าไหร่
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 2,900 บาทตัวนี้เป็นเสื้อรวมแบบรวมผ้าค่ะพี่
Diamond Lady Mix
Mix Blouse
เบลก็คือเป็นเสื้อ
เสื้อรวมแฟชั่นผู้หญิงเกรด A ค่ะ
รวมแฟชั่น เท่าไหร่จ๊ะกระสอบ
ตัวนี้อยู่ที่โปรโมชั่น 2,900 บาทค่ะ
มีกี่ตัวจ๊ะ
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 250ถึง280 ตัว
เอ้า
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดแขนยาวตัวนี้ก็ขายดีมากค่ะพี่เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,700มีกี่ตัวประมาณสัก250
เอ้ยมีกี่ตัว
ตัว
แต่ว่าถ้าสมมติว่าร้านคุณ จะขาย item หลากหลายก็ต้องซื้อหลายกระสอบ
ไหน ใช่ค่ะแต่มันก็มีกระสอบที่รวมทุกอย่างนะคะพี่นิวแต่เป็นงานญี่ปุ่นค่ะรวมตั้งเสื้อกระโปรงกางเกงแสกทุกอย่างในนั้นที่เป็นเครื่องแต่งกายของคน
อ๋อจริงเหรอ ป้ายอะไร
ตัวนั้นเป็นป้ายมิก101ค่ะตัวนี้เป็นเสื้ออันนี้ก็ตัวนี้ขายดีเหมือนกันค่ะเป็นเสื้อยืดแขนยาวหญิงอวบ
ซึ่งอ๋อหญิงอวบ
ลูกค้าถามว่าทำไมเสื้อยืดแขนยาวถึงขายดีนี่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คนอ้วนชอบใส่เสื้อมีแขน
อ๋อครับครับ
นี่ค่ะ ตัวอย่างความเป็นจริง ใส่เสื้อมีแขนเพราะว่ามันจะปกปิดแขนเสื้อแขนยาวสาวอวบไปเลยเป็นรายการขายดีเนี่ยกระสอบ 1,900
1,900 บาท
ใช่ค่ะ ถูกมากแล้วเปิดมาสวยมากค่ะ สีสดค่ะ นี่ก็ขายดีชุดว่ายน้ำแบบ one piece อันนั้นเป็น two piece two piece ที่นุ่นบอกอะค่ะ 1,500 บาทหนึ่งกระสอบก็ขายดีเช่นกัน
หญิงแล้วตรงนี้คือโซนอะไรคะ
ตรงนี้เป็นเด็กค่ะพี่
อ่าฮะ
เป็นเด็กเป็นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กคิดอะไรออก bodysuit รวมบาง กางเกง เสื้อแสก เสื้อเชิ้ต เรามีหมดทุกอย่างค่ะ
คนค่ะต้องมาเองนะคะบอกแค่นี้ยังไงก็บอกวันเดียวก็คงไม่หมดอยากจะให้นุ่น ช่วยพาไปดู item พวกเสื้อยืดหน่อย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นะว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
ไปครับ ทุกคนก็คาดหวังอยากจะดูเสื้อยืดเนาะ
ได้เลยค่ะ
นุ่นพาไปดูหน่อยสิคะว่าที่นี่มีเสื้อยืดไหมเดี๋ยวไม่ใช่บอกไม่เห็นมีเสื้อยืดเลย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่
ไหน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 
อยากได้อะไรนุ่นจัดให้นี่ค่ะ พี่อยาก
นี่เหรอฮะ
นี่เป็นเสื้อยืดค่ะพี่
อะไรเอ่ย
เสื้อยืดเท็กซัส
เท็กซัส
ค่ะ ในคนที่ขายผ้าเสื้อยืดจะรู้จักป้ายเท็กซัสอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ โกดังของนุ่นน่ะเสื้อยืดส่วนใหญ่เป็นเบอร์อะไร
มีทั้งเบอร์1และเบอร์2ค่ะพี่ ลูกค้าแจ้งความต้องการมาว่าอยากได้ผ้าแนวไหน เราก็จะให้คำแนะนำแล้วลูกค้าก็พินิจพิจารณาเอาว่าชอบแบบไหน
อ่า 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 อ่าก็เป็นเรื่องปกตินะที่ต้องอยากจะถามเนาะในการเปิดกระสอบทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอะไร
ดวงค่ะ
ดวง
ล้วนๆค่ะพี่
อีกละ
ดวงล้วนๆขึ้นอยู่กับอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ฉันเบื่อมากคำว่าดวง
วันนี้สวดมนต์บทไหนออกจากบ้าน
บ้าจริงเหรอ
ก้าวขาไหนออกจากบ้านค่ะพี่ บางวันอาจจะโชคดีกระโดดขาคู่ออกมาจากบ้านก็ได้ ก็จะได้ผ้าสวย
อ๋อจริง
มันตอบไม่ได้จริงๆอะพี่ไม่มีใครรู้ของด้านใน
อืมอืมอืม
เลยว่าจะได้อะไร แม้แต่ตัวนุ่นเองนุ่นก็ไม่รู้ค่ะพี่
อ่าฮะฮะแล้วจริงๆราคา ถ้าสมมติว่าราคาสูงก็จะได้หัวผ้า
เรื่องของราคาค่ะ เสื้อยืด เกรด A สีใหม่ เรื่องหัวไม่หัวแบรนด์ไม่แบรนด์วงไม่วงตอบไม่ได้
อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นเกรด A B หรือ C ตอบไม่ได้เลยค่ะ
อืม อ่า
ค่ะลุ้นอย่างเดียว
ลุ้นอย่างเดียวอ๋อเพราะฉะนั้นคือราคาไม่ว่าจะสูงหรือต่ำก็คือ
ใช่ ได้ลุ้นหัวเหมือนกัน
ได้ลุ้นหัวเหมือนกันทุกคนดวงนะคะแล้วก็มาลุ้นสวดมนต์นะคะทุกคนถึงเวลาละที่เราจะไปตักโชว์กระสอบกันเนาะ
ค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะ ไปค่ะแล้วเดี๋ยวกระสอบที่นุ่นจะโชว์ให้เพื่อนๆดูในเพจของ Everything by New เป็นกระสอบราคาเท่าไหร่คะ
เป็นเริ่มต้นที่ 999 บาท เป็นแฟชั่นค่ะเป็นเสื้อยืด
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็นสเวตเตอร์
อ่า
หรือว่าลูกค้าท่านใดชอบรายการไหนก็แจ้งพี่นิวมาได้ เดี๋ยววันหลังพี่นิวจะได้มาอีก
ทุกคนอยากจะดูกระสอบไหนนะก็คอมเมนต์มาได้นะ
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเดี๋ยวเราก็จะมาที่โกดังนี้นะฮะ
ได้เลยค่ะ แวะมาบ่อยๆ
อ่ะ แล้วเกิดสมมติว่าฉันอยากดูกระสอบวินเทจล่ะเสื้อวินเทจเสื้อยืด
ถ้ามีนุ่นก็เปิดให้ดูได้ค่ะพี่
เอาจริง <laughs> เออได้เลยอ่ะมาถึงแล้วนะคะจุดตัดกระสอบของเรา
รอจังหวะมันตรงกันเนาะ ก็กำลัง
จะโชว์ ตัดกระสอบกันนะฮะทุกคนก็กระสอบนี้ก็ทางคุณนุ่นก็จะให้ตัดในกระสอบคือเสื้อบูติกนะทุกคนราคากระสอบละ999 บาทมีประมาณ250ตัว
ใช่ค่ะ
อ่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัดกระสอบกันนะจ๊ะ อู้ เสียงตื่นเต้นมากทุกคน
ใช่ค่ะเสียงนี้ฟังทีไรก็ตื่น้เต้นทุกที
อู อู้ ตัดอีกค่ะ นี่ถ้าซื้อไปนี่ต้องซื้อกรรไกรตัดเหล็กอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช้ง่ายค่ะ
โชว์ ผ้าในกระสอบลูกนี้ให้ดูนะคะเริ่มกันเลยไหมคะ
มาเลยค่ะ
อู
เนี่ยค่ะ
้ อะไรจ๊ะ
ของที่เสื้อเป็นผ้าบูติกค่ะพี่เพราะฉะนั้นในนี้มันก็จะรวมทุกอย่างต้นทุนประมาณ4
อ่าฮะ
บาทหรืออาจจะต่ำกว่า4 บาทลูกค้าต้องลุ้นดูขึ้นอยู่กับความหนักความเบาของผ้าแต่ละตัว
อืมอืมอืม
เราตอบไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะมีเชิ้ตมี knitting
อืม
ด้วยความเป็น mix blouse เขาก็เลยมีทุกอย่างในนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นเสื้อผ้าลายสก๊อต
อืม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 
เสื้อแฟชั่นผู้หญิงพวกนี้ไปกองขายตลาดนัดได้สร้างหนึ่งอาชีพได้ค่ะพี่
ครับ อืมแต่ว่าคืออย่างน้อยงบ999นี้ก็ถือว่าทุกคนน่าจะมีเนาะ
สบายสบาย มีสบายค่ะพี่แล้วว่าอย่างที่นุ่นบอกพี่อะค่ะบอกท่านผู้ชมทุกท่านว่า
ใช่ไหมใช่ไหม อืม
อย่างที่นุ่นบอกว่าเราขายตัวสมมุตินะเราขายตัวละ100ให้ได้10 ตัวเราคืนทุนซึ่งผ้าในกระสอบนี้200 กว่าตัว
อุ้ย
ขาย50คุณขายแค่20 ตัวคุณขาย 30คุณขายแค่30
อืม
ตัวคุณก็คืนทุนแล้ว
อืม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 
คือขายยังไงก็กำไรอะค่ะ
ในกระสอบนี้มันอาจจะคะราคาเฉลี่ยกันได้เนอะ
ใช่ค่ะคือทุกตัว
ก็ตัวไหนที่มันดูแบบ
ได้ราคาเราก็ขายแพง
ได้ราคาก็ขายสูงหน่อย
ใช่ค่ะ
นี่อยากรู้อะถ้าเกิดเคยตัดมาแล้วเคยเจอแบรนด์เนมอะ
มีบ้างค่ะแต่ว่า
มีอะไรอะ
มีบ้างค่ะมี
<laughs>
แบรนด์หลักๆทั่วไปแล้ว
แต่อย่างน้อยก็มีแก๊ปนะจ๊ะทุกคน
มีค่ะ
อุ้ยก็ยังได้อยู่นะ
ถ้าเบอร์ถูก ไม่ได้แปลว่าเป็นผ้าทิ้งนะคะไม่ใช่แปลว่าผ้าถูกคัดค่ะแต่ว่าเราทำโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่มาจากเพจของพี่นิวโดยเฉพาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เลยนะว่าดูมาจากเพจพี่เนี่ยดูยี่ห้อค่ะ
อ๋อเกรส เกรสก็มานะจ๊ะทุกคนส่วนใหญ่อุ้ยตายละ
อันนี้ของใหม่
นี่อะไรอ่ะสวยเนอะ อ๋อไม่มีแบรนด์นะฮะ
เป็นของใหม่เลยค่ะของใหม่ยิงป้าย
ของใหม่ แต่ลายก็คุณแม่บ้านนะสาว
ใช่ค่ะ
สาวทำงานทั่วไปก็ใส่ได
ใช่กำลังจะบอ้กว่างานพวกนี้คืองานที่ได้ทุกกลุ่มค่ะพี่ได้เลยว่า999 บาทคุณเริ่มได้หนึ่งอาชีพค่ะ
อ๋อเสื้อถัก สวยกรุบกรุบนะทุกคนดูสิอุ้ย เหมาะกับช่วงซัมเมอร์ของประเทศไทยมาก
อันนี้ก็ยี่ห้อ
เออตัวนี้สวยเนาะ โอเค อ่ะโหเสื้อแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ready to wear เนาะ
ใช่ค่ะ
สวมใส่ได้จริง
ใช่ว่าของ999 บาทเปิดมาเป็นผ้าคีริ้วเนี่ยค่ะไม่ใช่ผ้าคีริ้ว
แต่จริงๆแล้วคืออย่างน้อยคือก็ต้องไปซักไปรีดเนาะ
ใช่ค่ะถ้าอยากให้มันสวยคือเราต้องอยู่กับเขาอะค่ะ
อืม
มันเหมือนอย่างที่นุ่นบอกต้นคลิปว่าผู้หญิงสวยต้องแต่งหน้าเสื้อผ้าสวยก็ต้องซักรีดค่ะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนเสื้อเชิ้ตจะเยอะที่สุดค่ะ
อ่า ตายแล้วสาวๆจ๋าอันนี้นะคะปกใหญ่ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้เลยนะจ๊ะทุกคนเนี่ยน่ารักมาก แต่ที่ดูจากที่เราโชว์กันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ SM เนอะ SM
SM S M L ค่ะจะไม่ค่อยมีใหญ่ไปกว่า L เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่มันจะถูกแยกไปที่กระสอบตัวใหญ่แล้ว
อืมอืม ฮะฮะฮะ
มันก็จะเป็นอีก item หนึ่งเลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ซี่มาก
ต้นทุนตัวละ4 บาทเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกระสอบนะฮะทุกคนที่เป็นกระสอบราคา 999 แล้วจะมี กระสอบไหนอีกที่อยากจะโชว์คะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดูกระสอบถัดไปนะคะ
โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอีกหนึ่งกระสอบนะคะเราจะตัด เป็นอะไรคะนู่น
เสื้อยืดผู้ชายค่ะ
อ๋อเสื้อยืดผู้ชายอันนี้ป้าย
ป้ายเท็กซัสค่ะรหัสสินค้าเท็กซัส200ค่ะกันในนามนั้น
เท็กซัส นี่ โอเคอันนี้เป็น
เป็นเกรด A ค่ะพี่เป็นเบอร์หนึ่ง
เกรด A เบอร์หนึ่ง
ถ้าใครชอบเบอร์หนึ่งก็ตัวนี้ถ้าใครชอบเบอร์สองก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ณวันนี้สินค้ามันหมดค่ะพี่นิวเราเลยเอามาโชว์เอามาอวดกันไม่ได้
มาอวดเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ
อวดเบอร์หนึ่งก่อนค่ะใครอยากได้ให้ทัก
โอเค
inbox มานะหรือว่าสอบถามมาก่อนนะคะก่อนที่จะเข้ามาถ้าเป็นตัวเบอร์สอง
โอเคแต่ถ้านิวไม่โชว์เกี่ยวกับผ้ายืดเสื้อยืดก็คงจะมาไม่ถึงโกดังต่างๆเนอะ
ได้เลยค่ะ
โอเค วันนี้เราก็จะมา เป็นเสื้อเบอร์หนึ่งนะฮะป้ายเท็กซัสค่ะทุกคนแต่จริงๆที่นี่ก็จะมีป้ายเบอร์สองด้วยเนาะ
เบอร์สองด้วยค่ะเป็นเท็กซัส
ที่ใช่เท็กซัสแต่ว่าสินค้าเนี่ยตอนนี้คือหมด
หมด ใช่
นะฮะไม่เป็นไรถ้าคุณสนใจก็ ติดต่อได้ตามเพจของ Update Station แล้วกันนะจ๊ะอ่ะไม่รอช้ามาดูกันนะฮะว่า
ได้เลยค่ะเบอร์หนึ่งเนี่ย
เบอร์หนึ่งเท็กซัสเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะคะพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยสำหรับลูกค้าคนไหนที่แบบ ขายงานที่แบบตลาดนัดหรือผ้ากลางกับผ้าหางขายง่ายๆผ้าพวกนี้จะขายดีเพราะว่าผ้าไม่เก่าค่ะ
อ่ะ
เพราะผ้าไม่เก่า
ก็ กระสอบเท่าไหร่
ตัวนี้ 6,900 บาทค่ะพี่
6,900 บาทมีกี่ตัว
ประมาณ220ตัวค่ะน้ำหนัก45กิโล
220 ตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ตึ๊ดๆก็ตกแล้วตัวหนึ่งก็
20 กว่าบาท
ถูกมากทุกคนแต่ว่าที่นี่ มีไหมคัดน้ำแรกน้ำสองอ๋อไม่มี
ไม่มีค่ะที่ร้านเรายกกระสอบล้วน
ยกกระสอบรวนนะจ๊ะ
ลดกระสอบล้วนเลยจ้ะ
โอเค อ่ะเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้าใหม่หน่อย
ไม่น้อย
สีสวยสีสด
สีสวยใช่ค่ะ
อ่ะมีลายนัด
โอเคลองดู
อะไรน่าสนใจ ดูซิว่าจะมีหัวไหมจ๊ะ ฮะ
โอ้
อ๋อตายกรี๊ด
คือต้องบอกต้องออกตัวก่อนนะที่ร้านที่นุ่นเนี่ยดูเสื้อยืดไม่ค่อยเป็นค่ะพี่นิวน่าจะให้ข้อมูลได้ดีกว่า
ยู ไม่จริงๆข้อมูลก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่าก็จะดูลายอ่ะลายอย่างนี้ถือว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะทุกคนมันเป็นลายแบบ
แล้วผ้านะคะพี่นิวลองดูผ้ามันใหม่
ส่วนใหญ่นี้ก็เป็นอะไร
แล้วเนี่ยตะเข็บเดียว
อ๋อตะเข็บเดียวก็ต้องปีแบบเก่าๆหน่อยหรอหรือเปล่า
คือส่วนตัวนุ่นก็ไม่รู้ในข้อมูลนะคะพี่แต่ว่าถ้าถามว่าด้วยเนื้อผ้ามันด้วยความตะเข็บเดียวเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรอ่ะ
ใช่เพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่อ่านมาคือตะเข็บเดียวมันก็จะเป็นปีเก่าหน่อยแต่อันนี้เป็นผ้าใหม่ เหรอมันจะปี
ผ้าใหม่
เก่าเหรอก็ไม่เนาะ
ก็บางทีอาจจะเก็บรักษาดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะลูกค้า
อืม
ผ้ากระสอบอะค่ะพี่อย่างที่บอกก็คือเรื่องของดวงอย่างเดียวตอบไม่ได้หรอกว่าเราจะเจออะไรในนั้น
อ่าฮะโอ้ นี่คุณขา มันเป็นผ้า50
น่ะ
นี่อยู่เป็นผ้า50 50นะจ๊ะซึ่งหายากมากๆเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน่าจะเป็นปีเก่าหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่สภาพแบบใหม่มาก
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเท็กซัสมันเป็นป้ายดังพี่เพราะฉะนั้นอ่ะเขาต้องคงความเอกลักษณ์ของเขาพี่ดูลายดูสีคือลายสวยด้วยแล้วก็สีไม่แย่
<laughs> เห็นไหมแบทแมนก็มาคุณ อุ้ยอาดิดาส
แล้วโรงงานเท็กซัสดีอย่างนะคะเขาไม่แยกมัดย้อมออก
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ คุณจะได้ผ้ามัดย้อมไปด้วยในกระสอบ
หุ ย
ซึ่งปกติมัดย้อมเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูง ถ้าเป็นมัดย้อมเดิมๆนะคะ
ตายตายนี่ป้ายแบบ หา
ออรีเลยค่ะ
original นะยูสวยนะ
ใช่
ถือว่าคุณไม่ได้แบบ สนใจเรื่องแบบต้องเป็นเสื้อวงหรือต้องเป็นเสื้อฮิตหรืออะไรเนี่ย
งานพวกนี้ขายง่าย คือพี่เอาลงตลาดนัดได้เลยอ่ะ
ขายง่าย ใช่ไหมเออตลาดนัดขายได้เหนาะๆเลยเนาะ
ใช่สบายค่ะพี่ ก็อย่างที่นุ่นบอกว่าคือคนถ้าเขาชอบผ้าเก่าเขาต้องไปเอาเบอร์2 ว่า
ใช่กรีด
ป้ายเนี้ยสวยเบอร์1ป้ายเนี้ยผ้ามันบาง
เออใช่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  เออผ้าบางจริงผ้าบางจริง
จริงค่ะ ผ้าบางค่ะพี่
เออเออเออ
แล้วสีแบบว่ารักเราไม่เก่าเลยอะค่ะ
เออเออเออสวย
มีสกรีนหน้าสกรีนหลังเลือกเอา
อ่าฮะ อะไรเนี่ยโอ้ Star Wars อันนี้เป็นปีแบบเกือบปัจจุบันแล้วนะฮะเป็นปัจจุบันเขาก็จะเป็นพวกกาปั๊มเนาะไม่ใช่เป็นแบบป้ายนะอ่ะ
โอ้สวย
Star Wars
DC
DC อ่ะ
Aeropostale
DC ก็มานะจ๊ะ ได้อู้
นี่มาเวล
เอ้ยน่ารักอยู่นะใครอยากจะมาก็ มายกได้เลยนะจ๊ะอ่ะอุ้ย
ใช่ค่ะ
ผ้าบางเหมือนกันเนาะ cotton 65 แล้วก็ poly 35 อันนี้คือถือเป็นผ้าบางที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเนาะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยก็จะเป็น cotton ลอยแต่ที่นี่เปิดมาเป็น
ค่ะ
ผสมเยอะเหมือนกันถือว่าใช้ได้อยู่นะคะนาซาก็มา
ค่ะ ว่ารายการนี้ค่ะมันจะเป็นรายการที่แบบมันเดินตลาดได้โดยที่ไม่ต้องเกาะกลุ่ม
ไม่ต้องไปเล่นเสื้อวง
แล้วก็ ใช่ค่ะคือเปิดเราได้คือโชคดีเปิดแล้วไม่ได้หางผ้าคุณก็ขายได้
อยู่ ป้ายนี้ถือว่าดังอยู่นะดูอิดนะจ๊ะไนกี้ก็มา
รีบอก
รีบอกก็มีเปิดมากระสอบนี้ถือว่าน่ารักนะ นี่ลายมวยปั้มนะจ๊ะหน้ากากมวยปั้มเฮ้ยพระช่วย ซุปเปอร์เกิร์ลทุกคน ป้ายฟูดป้ายฟูด อุ้ยกระสอบนี้ เจอหัวผ้าเยอะเหมือนกันนะนุ่นเนาะ
ใช่ค่ะพี่
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มันไม่ได้หัวผ้าเป็น
ไม่ใช่แบบว่าเสื้อวงใช่ค่ะ
เสื้อวงจ๋าหรือเสื้อศิลปินแต่ว่าก็ถือว่า
สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะแนะนำเลยว่าคุณลงเกรดบีอ่ะมันจะเหนื่อยสำหรับคุณมากเพราะว่าคุณต้องแบกภาระเรื่องของหาง แต่ถ้าคุณลงเกรดเออ่ะคือหัวมันไม่ได้จัดหรอกแต่ว่าทุกกระสอบคุณทำกำไรจากมันได้
แซฟเฟอร์ก็มา น่ารัก ลายโดนัลด์ดักเอ้ยไม่ใช่ลายเป็ด เออเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่สวยดีเนาะ
ใช่
ทอมมี่ อ่ะ ทอมมี่ก็มานะจ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะไนกี้ รุ่นนี้ไนกี้นะจ๊ะพิมพ์แบบ ปริ้นทั้งตัวนะจ๊ะ just do it สวยอยู่สวยอยู่ทุกคน อุ้ยตายสีสวยเนาะ
ใหม่มากค่ะพี่แล้วผ้าดี
เออผ้าดีผ้าดีสวยอุ้ย คุณพระ Rolling Stone
มันต้องมีได้ลุ้นบ้างล่ะค่ะ
เออได้ลุ้นสินี่อุตส่าห์มาเปิดนี้ยังเห็นแบบลายเจ๋งๆเยอะเหมือนกันเนาะ ป้ายดีป้ายดีป้ายดีลายก็น่ารักด้วยว้าว นี่ใคร ใครอ่ะ เป็นต้องเป็นใครสักคนหนึ่งแน่เลย
ต้องเป็นใครสักคนค่ะ
เออตายแล้วสวยมากคุณใครรู้มั้งอ่ะว่า อันนี้คือใคร ป้ายสวยนะอันนี้ลายสวยนะลายสวย
ที่มันคู่กับซูเปอร์แมนไอ้สไปเดอร์แมนนะคะ
เออโอเค
นั่นแหละค่ะ
แล้วป้ายก็ดีด้วยนะจ๊ะทุกคนถือว่าป้ายนี้ไม่ขี้เหร่นะจ๊ะนี่ยี่ห้อป้ายนี้ไม่ขี้เหร่ แล้วถึงป้ายนี่ก็สวยอยู่ อุ้ยนี่ลายสุนัข
โอ้นี่สวย
เออลายนี้สวย หน้าหลังนะจ๊ะทุกคนนี่เปิดมานี่เกือบได้ประมาณเด็ดๆอยู่เกือบ20ตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
20ตัวเนี่ยนี่ว่านะคุณไปขายได้ตัวหนึ่งแบบ ตัวละ250 300อีกนะเนี่ยนี่โหตัวนี้เจ๋งมาก เฮ้ยลายดีลายนี้คุณ ลายดีลายดีแล้วก็ป้ายดีด้วย
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาใน บอกว่ามาจากพี่นิวนะคะจะได้ส่วนลด
อย่าลืมนะจ๊ะบอก
ถ้าซื้อกระสอบนี้เดี๋ยวแถมของให้
ยังไงก็อย่าลืมถ้าใครจะมานี้ก็บอกว่ามาจากช่อง Everything by New นะจ๊ะทุกคน
แล้วมารับสิทธิ์999 กระสอบเสื้อรวมได้นะคะสำหรับมาจาก
อ๋อ
Everything by New
เย้ เฮ้ย ลายดีลายดีทุกคน ป้ายก็ดีสภาพดีมาก เนี่ยอย่างเงี้ยดูสิ ลายเนี้ยดูดิ คือไม่ได้ลายคือลายเจ๋งนะไม่ได้เป็นลายวงแต่ลายมันเจ๋งอะคุณแค่ตัวพวกเนี้ยคุณเก็บ ซื้อเก็บไว้หรืออะไรเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้นะ
แล้วผ้า50เยอะมากนะคะพี่นิวนะคือไม่ใช่ลายที่แบบเด่นแต่ว่าด้วยเนื้อผ้ามันขายได้
เนื้อผ้าดีใส่ไปเขาเรียกว่าผ้าเปื่อย ซักไปเรื่อยๆนะก็เปื่อยลงเปื่อยลงเซ็กซี่ลงนะจ๊ะทุกคน
ใช้ไปเรื่อยๆก็ทำผ้าขาวบางได้ค่ะ
<laughs> สวยหลายตัวมาก แหมเรามาที่นี่นะจ๊ะเราก็จะมาเปิดแบบตัดกระสอบให้มันจุกๆกันไปเลยนะฮะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งกระสอบนะที่จะโชว์ตัวอย่างสินค้าคือเป็นอะไรฮะ
ตัวนี้เป็นสเวตเตอร์ hood ค่ะลูกค้า
อ่าฮะ
ทุกปีที่ผ่านมาย้อนหลังไป10ปีเนี่ยพี่สเวตเตอร์ hood ขายดีทุกปีค่ะพี่ขายดีขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งปีที่ผ่านมาเป็นปีโควิดนะพี่
อืม
สเวตเตอร์ตัวนี้หลายพันลูกมากๆเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากคนไปเมืองนอกยากไปเมืองนอกไม่ได้สเวตเตอร์ก็เลยเป็นสิ่งที่นิยมมากในประเทศไทย
อ่าฮะ ฮะ เมืองไทยใส่ได้แค่ฤดูเดียวไม่กี่วัน
ใช่แต่วัยรุ่นใส่ทั้งปีนะพี่ใช่ค่ะวัยรุ่นใส่ทั้งปี
อ๋อจริงเหรอ อันนี้คือเป็นป้าย
เป็นป้ายเท็กซัสค่ะ
เท็กซัสนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงที่จะเข้าฤดูไหนที่เราจะเริ่มต้องมาเก็บเกี่ยวสเวตเตอร์
ถ้าเกิดเป็นสเวตเตอร์เนี่ยจริงๆแล้ววัยรุ่นขายทั้งปีเลยค่ะขายทั้งปีแต่ว่าถ้าเกิดเอาขายดีๆเลยนะคะจะเริ่มตั้งแต่สิงหา
อ่าฮะ
เพราะตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเริ่มอากาศเย็นกันแล้วแล้วก็กลุ่มคนออนไลน์ชอบขายมากที่สุดค่ะ
ป้ายเท็กซัส โอเค กระสอบนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ 3,900 บาทค่ะ
3,900 บาทมีกี่ตัว
อยู่ที่ประมาณ 90-100 ตัวค่ะ
ฮะ ก็ตกตัวหนึ่งก็
แล้วเดี๋ยว ใช่ค่ะถูก
ไม่กี่บาทเอง
คือถามว่ามันมีถูกกว่านี้ไหมมีนะคะแต่ว่าอยากให้ลูกค้าท่านผู้ชมที่ติดตามที่เพจพี่นิวเนี่ยได้เห็นแต่ของสวยๆของถูกกว่านี้มีค่ะพี่แต่ว่าพี่หลังไมค์มาเดี๋ยวหนูส่งตัวอย่างให้ดูแต่ถ้าอยากมาจากเพจพี่นิวต้องได้ของสวยและดีค่ะ
อ๋อจริงเหรอ ของสวยและดีแล้วก็ต้องราคาถูกด้วย
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มดูสเวตเตอร์กัน
เนี่ยดูสีค่ะดูความใหม่
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะสเวต
ใช่ค่ะ
โอ้คุณสเวตเตอร์ไนกี้นะ you นี่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าความสวยของแต่ละกระสอบตอบไม่ได้
สภาพดีมาก อู้ตายตายตาย
วันนี้พี่นิวกระโดดขาคู่มาจากบ้านใช่ไหมดวงดีทุกลูกเลย
ไม่รู้
แล้วถามพี่นิวได้เลยค่ะว่าเราหยิบมาเนี่ยเราไม่มีการเลือกนะ
ใช่ไม่เลือก
หยิบลูกที่หยิบง่ายที่สุดค่ะพี่เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละวันของลูกค้า
เขาบอกว่าดวงดีก็ได้ของดี
ใช่ค่ะกระโดดขาคู่จากบ้านทุกคนนะคะ
สวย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 ทุกตัว
แล้วใหม่จริง
3,900 บาท
1,900ดูความสวยของมัน ผ้ามันดีมากนะคะพี่
ผ้ามันดีผ้ามันดีทุกคนผ้ามันดีมาก
โอ้ยวันนี้เจ้าที่เจ้าทางไม่ฉีกหน้าน้องนุ่นเลยเนาะ
ดีมากค่ะขอขอบคุณเจ้าที่นะคะ
เจ้าที่เจ้าทาง
สวยสวยลายดี ลายแบบว่าเด็กเมืองนอกใส่กันเนาะตัวไม่กี่บาทเองนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปซื้อของใหม่โอ้หลักพันนะคุณ
สวยค่ะลูกค้าใครที่อยากขายสเวตเตอร์นะใครที่ไม่อยากขายหน้าร้อนอะร้อนหน้าหนาว
เราหน้าหนาว
ก็ขายได้แต่ว่าแนะนำเลยนะคะพี่จากประสบการณ์กว่า10 ปี พี่ต้องเก็บของค่ะถ้าพี่ไม่เก็บของของเบอร์นี้ไม่อยู่รอพี่แน่นอนเพราะว่าอะไรไหมคะพี่นิวเพราะว่าผ้ามือสองเนี่ยมันไม่สามารถสั่งผลิตได้มันไม่สามารถบอกว่าเอารุ่นใหม่แบบนี้มาให้ฉันหน่อยมันมีแค่อย่างละตัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นของใหม่มันจะไปตั้งแต่ต้นฤดูแหละ
ต้องเก็บ โอเค ถูกต้องอุ้ยตายกรี๊ดนี่อะไรอะลายสวย
อาคิดจบยังคะตัวนั้นเอามาคิดตัวนี้ต่อ
แฟกซ์อะไรนะอ๋อ เยอะโอ้ตายลายตายลายตัวนี้เหมือนยี่ห้อดังเหมือนกันเนาะ อะไรสักอย่างแต่รู้ว่าเนี่ยดัง
เนื้อดีมาก
เนี่ยยี่ห้อนี้คือถือว่า not bad นะจ๊ะ
ลูกค้าต้องลดสีภาพนะคะเพราะว่าสีมันสดมากจริง
ไม่ต้องลดให้เห็นอย่างเงี้ยเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะทอมมี่
อ๋อทอมมี่โอ้ เฮ้ยทอมมี่ก็มานะจ๊ะนี่คือเป็น high-end ทางด้าน sport brand เลยนะจ๊ะ you เฮ้ยเจ๋ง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 ถ่ายสีน่ารักมากค่ะ
Abercrombie ค่ะ
Abercrombie นะโอ้นี่ ตัดต่อด้วยนะคุณสวยมากสวยมากสวยมากถ่ายแล้วเปิดมานี่คือลายสวยเยอะเหมือนกันเนาะ
มันยัง สวยค่ะแล้วสีใหม่มากค่ะ
สวยสวยสวย ถ้าสมมติว่ากลุ่มใครเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ขายพวกสเวตเตอร์นะที่นี่กระสอบ เยอะ
เยอะค่ะ
เยอะเยอะมากเนาะ
เรามีเริ่มต้นตั้งแต่ 1,900 บาทแต่ว่าความสวยก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ
อ๋อแปลว่าสเวตเตอร์นี่คือตั้งแต่ 1,900 ก็คือต่ำสุด
1,900 ค่ะ ใช่ค่ะแล้วราคาณวันนี้นะคะพี่พอเข้าหน้าหนาวต้นทุนต่างประเทศคือแล้วช่วงนี้ค่าเงินมันผันผวน
ก็จะแพงขึ้นเหรอ อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็จะขึ้น
อย่ารอช้าอย่ารอช้าใครดูคลิปนี้แล้วก็
อย่ารอช้าอยู่ใหญ่
ติดต่อมาทาง Update Station ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่แล้วก็ LINE แอดเอาไว้นะ
ได้เลยค่ะ
ในใต้คำอธิบาย
พูดอีกรอบหนึ่งว่าสอบแต่ละกระสอบความสวยแตกต่างกันแต่ทุกกระสอบทำให้คุณทำกำไรได้ค่ะ
ขอยืนยันเรียบร้อยนะคะทุกคนวันนี้นิวก็พาเพื่อนๆนะ มาส่องนะจ๊ะมาส่องขุมทรัพย์อีกหนึ่งโกดังคือ Update Station โซนร่มเกล้าซอย 23 ก่อนจะ bye bye ฝากแนะนำอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าใครสนใจจะต้องทำยังไงบ้าง
สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะใครอยากจะเริ่มหนึ่งอาชีพใครที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วใครที่อยากจะหาอาชีพเสริมในช่วงยุคแบบนี้ค่ะแนะนำโกดัง Update Station เราขายเสื้อผ้ามือสองครบวงจรค่ะพี่มีทุกอย่างพี่อยากได้อะไรขอให้ inbox มาไลน์มาโทรมาสอบถามได้ค่ะพี่ช่องทางติดต่อก็คืออยู่ใต้คลิปแล้วนะคะแล้วก็ ช่องค้นหาเขียนว่าโกดัง Update Station เป็นภาษาไทยค่ะหรือว่าพิมพ์สั้นๆ Update Station เป็นภาษาไทยค่ะสังเกตดูผู้ติดตาม 370,000 คนค่ะ
โอเคได้เลย ก็นิวหวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนถ้าสมมติว่าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้วต้องขอขอบคุณนุ่นนะครั
ขอบคุณค่ะ
บโอเคไปละบ๊ายบาย